เอ้ยเจ้าเอเลนดอร์ได้เขา buff อีกแล้วนี่ว่า จี เอ็ม ในใจปั้มจริงๆเลย buff skill มารอบนี้เนี่ยเอเลนดอร์โคตรยังเท่ซึ่งแม้กระทั่งลูกรัก จี เอ็ม อย่างคริกซี่เนี่ยก็สามารถลบ skill หนึ่งให้หายไปในพริบตาได้ทันทีแต่ก่อนอื่นนี่คือโหมดทดลองเดี๋ยวเราต้องไปดูเกมจริงกันดีกว่าเป็นยังไงไปดู
น้องเกิลซับว่ะเชย
เออเอาเลย
พี่ขอทำช็อตสวยๆนะ
แม่งมาแล้ววะ
แบนฟอร์เลย
อายาดีเดี๋ยวก็ไอ้เหี้ยโดนแย่งเออเออเอ้ยไอ้นึกไม่ออกอ้าวโอเคมันไปแก๊กไป
พี่จะมาป่ามาเอ้ยจะมา carry ไหม
ไม่ เอ้ยเดี๋ยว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 เลือกก่อนเดี๋ยวเลือกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โดนแบนเอา
เกินเกินเอง
โอ้โห
ตาหน้าตาหน้าตาหน้า
เฮ้ยตาได้ก็ได้วะแม่ง มันจะแบนหาพ่อ
พี่บอสข้างไง
โอ้โห แม่งรู้ดีว่ากูจะมาอัดเอเลนดอร์ไม่เหมือนตรงข้ามมันรู้อะ ไปไปเจอกันเกมต่อไปดีกว่าทุกคนมา เอเลนดอร์รอบนี้ผมต้องได้ฮะ แบนแกก่อน
เอ้ยแบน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 
ไม่อยาก
อ้าวแบนแกแบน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 แกขอโทษขอโทษ
ไอ้เกิลไอ้เกิลไปซับเกิลน้องไปซับไปซับแทนพี่น้อง
ขอโทษ
กูไม่เล่นแล้วซับ
ลืมดู เอ้า จะได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห งั้นเอางี้ไหมเอาขึ้นปกเอเลนดอร์แต่แบบกดเข้าไปเป็นตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบคนดูคาดไม่ถึง
เย้ เย้พี่บอสให้ผมป่าไหมอะหรือพี่จะ carry ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นไปเดี๋ยวพี่เล่นไปเอง
เย้พี่บอสรั่วอะไรเนี่ยแบนแก๊กเพื่อนผมไหมวะ
<laughs> นี่ไงโดนเวรกรรมตามทันน่ะโดนแบนกลับเลยเนี่ย
กำกำติดจรวดพี่กำติดจรวดเกิลเข้าใจไหมฟังคำพี่นะถ้าเกิดสมมุติอะไอ้เพื่อนเราใกล้ตายเว้ยเองควรปล่อยให้มันตายก่อนเราค่อยโดดเข้าไปแล้วกด
เออ
ไอ คิว ให้หมดได้เลยครับ
ไม่เว้ย คือคือคนอื่นพอแบบว่ามึงอย่าเพิ่งกดล้างนะเว้ยพอคนอื่นตายไปอะมึงค่อยกดล้างเว้ย
ใช่เองใช้เองใช้ล้าง
ได้เลยครับที่รักสุดสุด
เองเก็บล้างไว้ใช้กับตัวเอง
เฮ้ย
เอ้าเหี้ยครับไอ้นี่ปลาไอ้สัส
ก็พี่
ยังเล่อะ
ไม่รู้จะเลือกตัวอะไรอ่ะไม่เคว้งเลยอ่ะรอบเนี้ยจริง
พี่บอส พี่บอยครับเป็นนี่ปลา
เว้ย เก่งเลยว่ะ
มาเชื่อใจผมเชื่อใจผม
เย้ยอะไรครับเนี่ยทุกคน
ผมว่าตานี้โดนบัตย่ำหัวตายหมดแน่วะเพื่อนฟังพี่นะโซโล่เปิด first blood คือลางที่ดีน้อง
ช่วยกูเหอะช่วยกูเหอะมาช่วยกูทีมาช่วยกูทีใครก็ได้ช่วยกูเหอะ
ไปรัดแวนน้องไปรัดแวนไปรัดแวน
โอ้พี่พี่พี่กลางเข้าอ่ะมันต้องเคลียร์กลางอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยได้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 พี่พี่กันได้พี่กันได้ไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋อ
ซอยเทนบอสซอยเทน
ก็ก็ก็รู้ตัว
อ่ะ
เฮ้ยแล้วหมามันจะเห่าทำไมวะควายตายซะ
กันในคิวกันในคิวในคิวเออ กันในคิวกันในคิว
เอ๊ะเกินเปิดเฟิร์สบัตรเหรอ
จริงหรือเค้กครับจริงหรือเค้กจริงหรือเค้ก
เออ
อ้าวทิ้งคิวอ้าวอย่างนี้อย่างนี้กูสวนอย่างนี้กูสวนแล้วกูสวนแล้วกูสวนแล้วกูสวนสวนสวน
สวยดิสวยเลยสวยเลยเออ หมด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 เย็ดเค
สวนแล้วสวนแล้วสวน เติ้ลเก่งมากเติ้ลเก่งมากที่ไม่กด เอ คิว อ๋อไม่มี เอ คิว นี่หว่า
เออโอ้ยตัวดุ้งเลยตัวดุ้งเลยเมื่อกี้ รอเลี้ยวตัวดุ้งเลย
อ้าว
โอ้ยนิสัน ใครบอกคาเฟนี่ป่าไม่ดีแต่ปกคลิปเป็นเอเลนดอร์นะเข้ามาเป็นแคคาเฟนี่ เอ้ยแวนแม่งเอาเรื่องว่ะแต่ป้อมบนแตกแล้วนะ
โคตรเฟี้ยว ทิ้งป้อมบนมาหาป้อมกลาง
อ่าได้ได้คุ้ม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 เจ๋งนี่
ก็ดีกว่าผมตายไงพี่
เจ๋ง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 พี่กดอันติไม่ได้โอ้โหโดนขัดไอ้ ต่อยแน่มึง อ้า
แคคตัส
แลคตาซอยแลคตาซอย
แคคตัส
แลคตาซอยห้าบาท
ซอยแล้วก็ซอยแล้วก็หั่นแล้วก็ซอย
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร หมีขึ้นหมีขึ้นไม่ไม่หมีไม่ขึ้นหมีเอาเอ้ยหมีขึ้นจริงหมีขึ้นจริง รอกันนะครับทุกคน ไม่มีคลิปเข้าโอเค บัดหลังนะระวัง
ลองมันปิดหลังนะพี่
ได้
อ๋อ
พอดีโด
บัดหลังบัดไหล
ได้ได้ได้
ชอบหลังเหรอ
เฮ้ยมันจะเล่นพี่
มาแล้ว
ไม่นะไม่ได้หรอกไอ้ควายเอ้ยโดนซะ แจ๋ว แจ๋วอย่างเจ๋ง
สวยเลย บาสบาสบาส
แจ๋วเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เจ๋งแจ๋วอะพี่
มาทำไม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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาทำไมให้อาย
จะโดนจะโดนจะโดน
แตกกันหมดเลย
ต้องเจอต้องเจอโปรยังลีกเกมเนี้ย
เออเดี๋ยวพี่จะสอนเดี๋ยวพี่จะสอนอีกเทคนิคหนึ่งนะเว้ยต้นเกมเว้ยเองไม่ต้องให้ใครได้คิวเองต้องได้คิวเป็นคนแรก
อันนี้เทคนิคบาย
จานบอสครับบายจานบอส
เย้เฮ้บายจานบอสว่ะบอสเซอร์บอสเซอร์
บอสซี่อันเนี้ย
เอ่อบอสซี่ซี่ใครตานี้ผมต้องได้เล่นดอ
ตานี้ขอสวยๆงาม
ต้องได้นะพี่ชายเชื่อผมพี่
ผมต้องได้เล่นดอดอโรบอก
เราชนะแน่นอน
แบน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 
เฮ้ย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 
ๆ
เฮ้ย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  พี่พี่ไม่กดอ่ะพี่พี่ไม่กดแก๊กพี่กดมูหลาละโอเครู้เรื่อง
ไปไปนี่ไปนี่ไปนี่ไปนายะไปนายะไปนายะอายะ
มาเล่นมาเล่นมาเล่น มาเล่นพอเล่นพอเล่นพอเล่น
สวย
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
พอเล่นพอเล่น
พอเล่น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 
อย่าพี่ชายอย่า
อย่าทำอย่าง
เออ
อย่าทำอย่างนี
ในที่สุด้ ใน
อย่า
เฮ้ยให้
ที่สุด
ทำอย่างนี้
ฉันเลือกก่อนให้ฉันให้ฉัน
เจอกูฝั่งตรงข้ามอ่ะผมอดทนอดกั้นมาสามเกมนั่งแหกปากมาสามเกมมาดูกัน
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงเจอกูเดี๋ยวเจอกูบิงเบาเดี๋ยวเบาเหย่
<laughs> มันมันคือตัวอะไรนะ
มาไงพี่
ไอ้เหี้ยมงยังเล่นมาเวียดนามเหรอไอ้สัส
<laughs> มาเวียดนามวะ เออแล้วตัวอะไรเนี่ย
ฝั่งนู้นไม่มีเมดอ่ะไม่มีเมดด้วย
ไม่มี mage
เว้ย
เฮ้ยเอาอะไรอ่ะไม่มี mage เอาเอาดาบตัวเอา เอาดาบตัวยังงี้
อ๋อเจมา
เออมาหลอดอยากมีเพื่อน มาหลอดเฮ้ยเอาเอาเอาอะไรอ่ะเฮ้ยฟอร์เรนกลาง เอ้ย meta ใหม่
เปิดเอ้ยเฮียแวนโอ้โหแวนไม่ตาย
เฮ้ยโดนปะโดนปะโดนปะ โดนปะโดนปะโดนปะ โดนปะโดนปะเอาเลย เอออย่างโดนเลยอย่างโดนอย่างโดน first blood ไปดิจังหวะนี้
โดนจริงโดนใจ
เรียบร้อยฮะ
เช่
ให้มันรู้สมั่งว่าปรับใหม่แล้วผมเก่งแค่ไหน
ว่า แถวนี้ใครใหญ่
ใหญ่เกิน
สวยแก๊กสวยแก๊กสวยแก๊กแก๊กแม่งเอาเอคิวมาปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะทำให้มึงแตก
เวลเวล
สลาย
โอ้แตกแน่ Butterfly ใช่ไหมเย่เฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ย เดี๋ยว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 
เออผมมาช่วยพี่อยู่
เดี๋ยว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 
มาช่วยพี่อยู่
ดิงเบาเดี๋ยวเบาเย่
เย้
มาดิตามมาไอ้น้อง
เอ้ยบิงบอลเย่
เฮ้ยเอา
ว้า
เอา เอา
เฮีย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 
เอาเอา
บิงบอล
ทำไม
มาทำไมล่ะเนี่ยโอ้
เย่
เอามาทำไมอ่ะเอา
ยพิงบอลโอเคโอ้ย
โอ้มาทำไมให้ไอ้บ้านนะเล่าหน่อยน้องวะเฮ้ยแต่สองทียังยังชิวยังชิวยังตีป้อมไม่ได้อะ
พี่มาเรามาเปิดคอนเสิร์ตกันดีกว่าเดี๋ยวผมหยิบกีตาร์มาเล่นพี่แป๊บ
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
จีบกีมาเล่นตอนนี้อะไรเหรอ
อยากเล่นกีเหรอพี่
โอ้โห
อยากดีดจีเหรอ
ใช่อยาก
เฮ้ยเฮ้ยนี่ให้มันรู้ส
กีตาร์
แบบ
มั่ง
แบบหยิบกีกีแล้วแบบอยากดีดกีแรงๆอ่ะดีดแบบ
น้อง
ดีดแรงๆให้ขาดไป
โอ้ ดีดกีขาด
ดีดให้ขาดเลยวะ
กีกีมันก็น่าใช่อะพี่บาง
มาเด้มาเด้ มาเด้ กีตาร์ใช่ไหมน้องหมายถึงกีตาร์ใช่ไหม
กี
คงมั้ง
เลยเลยเลยโอเคไป
พี่บอลตอนนี้โคตรรวย
ต้าผมมันดำเอ้ยมันขาวอะ
โอ้
แกดำหรือขาว
ตกใจโอ้
กีตาร์ผมมันดาว
กีตาร์มันดำอ๋อไม้ไม้มันดำแหละโอเคเข้าใจเข้าใจ
ไอ
ฟอ
บิงบอล
ไอกี
ร์เรนมัน
เย่
ฟอร์เรน
ไอกีชมพูเนี่ยพี่มัน
ฟอร์เรนมันจะไปสู้อะไรพี่ได้วะ
ผมเล่นผมชอบกีใหญ่พี่
อ๋อมันมันเล่นถนัดเหรอ
กีใหญ่
ได้เนี่ย
กีคลาสสิกว่ากีกีคลาสสิก
ใช่ใช่กีแบบคลาสสิก
กูว่าพอเหอะไอ้เฮียกลับมาอาวีเหอะ
กีตาร์ไงเราเราคุยเรื่องดนตรีเอ้ยกลางกลางกลางไม่มีใครกันเลยกลางกลาง
เออดูสวยว่าดูสวยว่ะ
อ๋อมันมาแล้วมะ
แอสซิส
ลงมาทำไมอ่ะ เออลงมาทำไมอ่ะ เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนเพลงมาแล้วเพลงมาตึงดึงตึงเฮ้ยเฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยเอ้าไม่ทันแล้ว
เอา เย่
โอ้พี่ชายพี่ชาย
บิงบอล
พี่ชาย
ขอเหอะเออ
ให้อยู่แล้วให้อยู่แล้ว
จะเบ่ง จะเบ่งพลังทำไมวะเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยวิ่งไปตามคนอื่นไปแต่
เขาเรียกว่าเค้นพลังออกจากเสียงไว้น้อง
ถ้าเขาจะเอาพี่อ่ะพี่ก็ให้เขาเอาน้อย
ไม่เอา
เนี่ยแต่พี่เพชรพี่เพชรโดนเอาแล้วเนี่ย ไหวไหวชัวร์เนี่ยทรงเนี้ย เนี่ยสวยเลยเนี่ยสวยเลยสวยเลย
ว้า
สวยเลยสวยยังจัด
괜찮아.
괜찮아요。
เฮ้ย อย่างเวอร์อะจังหวะเมื่อกี้
เอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยเอ้ยมันลงกันหมดปะวะ
อ๋อโอเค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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอ้ย พี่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 บัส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 พุ่มบัสอยู่บัสอยู่ในพุ่มบัสอยู่ในพุ่ม
โคตรอย่างนัว ปุ่มไหนปุ่มไหน
เปิดเปิดเปิดอ้าวหาย อ๋ออยู่นู่น
มั่นใจจัง
เบลอแป๊บนึงแป๊บนึงสองวิสองวิสองวิสองหนึ่งมาแล้วมาแล้ว
お前はもう死んでいる。
อันตีพี่มาแล้วน้อง
วิ่งบอลบอลเย่ เย็ดแม่ผมจะตายยังไม่ได้คิวเลย
ไปเอาของดำก็เดี๋ยวทุกคนไปเอา dark กันดีกว่า
ของดำของดำจะหายพี่ของดำจะหายระวังหายนะ
เรา
นี่มันดำมันดำไม่
โอ้ ไม่นะ นิสา
ไหนมันมันด
ไม่ล่างล่างล่างกับผมล่างผมแตกล่างผมแตก
เฮ้ยบนก็จะแตก
เอ้ย
ไม่
ว่ะบน
บนบนแตกบนแตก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 แน่แตกแน่
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปไปล่างเลยไปล่างเลยเดี๋ยวพี่บน ไปเลยไปเลย
บอสตามมาเพื่อน บิงเบาเบาเย่
มึงปล่อยเฮียมึงเนี่ย
<laughs>
ฟอร์เรนกำลังไปฟอร์เรนกำลังไปเมเดเมเดเมเมเลนเอ้ยฟอร์เรนกำลังไป
ฟอเรนฟอเรนฟลาปิโลฟลาปิโลเอ็งงนมอนตีไม้อะไรชื่อลองจังเนาะฟิคีอะไรเดี๋ยว อาเดงกาดงตาโดยยังเกนะมอนสดงไกโดโตทางทางไงทรงเมเนวังโงในโอลาสายาโตลาเซดาเวดาโต
เฮ้ยบานอันตีฟิตบานตีมั่วบานตีมั่วเรียบร้อยเรียบร้อยอันตีมั่ว
เว
เลยน้องชายทำเราคนเดียวระวังเป็นลมนะฮะ ว้าว จบเกม
พี่ก็ได้แค่เอ
แบบสวยงาม
พี่ก็ได้พี่ไม่ได้เป็นเอหรอก
บอกแล้วว่าอย่าให้ผมจับแก๊ก
เอาว่า
ำผมแค่ผมแค่อยากได้สี่เพราะผมอยากเอา
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่อยากลองพี่อยากลอง skill เอ้าแม่งไม่ได้ใช้
เอาเองมองตีไม้อะไรชื่อลองจังเนาะ
เฮ้ยตายตายเอา
ตาโดยเกระวงตะลงไตเตงโกสังสังไอไม่ยังวังจงใน
ถอยก่อนทุกคนไม่มี creep อ๋อมี creep นี่หว่าเอาจบเลยก็ได้ไปโอ้โห
ไม่ขออนุญาตวาร์ปแอด
โอ้ดูศพเลยตรงนั้นเต็มเลยแม่ง
เอานะอยู่
ครับ
นี่แล้วเป็นอีกครั้งที่พวกเราก็ยังปลอดภัย ด้วยสกอร์สีเหลือง แล้ว
สีเหลืองอะ yellow
เออมะม่วง mango
mango
เออไฟฉาย
ไปต่อไม่เป็นแล้วนะ
<laughs>
พี่เหลือเหลือดาวเดียวพี่ดาวเดียวอีกดาวเดียว
เดา เดาเดี๋ยวเหรอ
เคเคเค
เดา
ดาวเดียว
เคเค
เดาเดี๋ยวไดโด